สวัสดีคร
สวัสดีครับน้อังๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
บ
Channel Funova นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาเปิด Starter Deck นะครับ Vstarter Deck ระเบิดพลังนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดทั้งหมด สอง แถวนะครับ หนึ่ง แถวมี สิบ กล่องนะครับ
อ่ะ
ซื้อยกแถวนะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซื้อแยกนะครับ กล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ
เจ็บ
เพราะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดทั้งหมด สอง แถวนะครับ ก็ทั้งหมดจะเป็น ยี่สิบ กล่อง
ยี่สิบกล่อง
เออ ซึ่งเราจะเขาเรียกอะไรนะ เราจะเปิดทีเดียวนะครับ แบบเอามากองกองกัน น้องๆอาจจะรู้นะครับว่า น้องๆที่เคยดู น้องๆจะรู้ว่า Starter Starter Deck เนี่ยมันจะล็อกข้างหน้า
ใช่
ก็คือสมมุติว่าเราเปิดได้อ่าปิกาจูอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวอะไรมันจะเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแกะรวดเดียวมาเลยนะครับ
อ่ะถูก
ทั้งหมด ยี่สิบ กล่องนี้นะครับ แล้วก็มาเรียงกันดูนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับมันมีทั้งหมด สิบสอง แบบ
อ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะเขาเรียกอะไรดี เราจะเปิดให้ครบ สิบสอง แบบ แล้วเราก็อยากได้อ่าตัวตัวใหญ่ของชุดนี้นะครับ ก็คือก็จะมีอ่าดาร์กไลใช่ไหม
ลูคา
ลูคาริโอ แล้วใครอีก
ปู
ปู เออ น้องปูนะครับ น้องปู
คิง
อ่า คิงอะไรนะ
อะไร คิงคิง
คิงเทเลอร์
เออ คิงเทเลอร์
เออ แม่งเอ้ย เดี๋ยวนะ มันชื่อญี่ปุ่นที่เราเคยจำได้มันคือคิงเลอร์ใช่ปะ
ใช่
ทำไมมันต้องมีเทด้วยวะ หรือว่ามันมีคิงเทเลอร์จริงๆ
ไม่รู้
เอาไว้ว่าอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไอ้นั่นอะอากอนอะชื่ออะไรนะ
ฮะ อากอน
ไอตัวที่เป็นร่างเหล็กที่เหมือนแรดตัวใหญ่อะเหมือนเดิม
อ๋อ ไอจำชื่อไม่ได้อะมันชื่ออะไรวะ เอาเอาเป็นว่าในรูปแบบมีมัน
อ่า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 โอเคเออเนี่ยแหละมันคือตัวนี้แหละ
นี่ มันคือไอตัวเนี้ย
ทั้งหมดจะมีสี่ตัวนะครับ ซึ่งอ่าตัวที่เราอยากได้มากสุดเนี่ยก็คือเป็นดาร์กไลนะครับ
อ่ะ
ไม่ใช่ว่าดาร์กไลเก่งนะครับ แต่ว่าปู่คิดว่าถ้ามันเหมือนของญี่ปุ่นเนี่ยดาร์กไลเนี่ยมันจะมาพร้อมกับดาร์กแพดนะครับ ซึ่งดาร์กแพดเนี่ยเราจะใช้หลาย deck มากเลยนะครับ ที่เป็น deck มืดเนี่ยเราจะต้องแบบลุยยาวๆเลย
อ่า นี่เราส่ง
นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกเป็นหน้าอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีละอัน อ่ะฝากไปค่อยๆ
มา
ค่อยๆ ดันไปเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวฉันจะชูแพงให้ดูนะครับ จริงเราก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะ เพราะเราก็ไม่รู้อยู่แล้วมันคืออะไรนะ
ใช่
ฟับเป็นโคลิงนะครับ กล่องนี้นะครับมีสายฟ้าทั้งหมดสองตัวนะครับ
สายฟ้า
นั่นคืออีปิกาจูนะครับ กับอีกับไลโค ซึ่งไลโคดีนะ
ดี
ไลโคไม่ได้แย่เลย แต่ไอโคลิงเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นไลโคหรือว่าเป็นปิกาจูนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ
อ่า ทางนี้ขอบ้าง ทางนี้เปิดมาเป็น นี่บูเบอร์
บูเบอร์
เอ้ย เรายังมีความหวังของเอนเต้อยู่ใช่ไหม
อ่ามันจะมีเอนเต้ธาตุไฟก็จะมีเอนเต้กับ
เอนเต้
เอนเต้กับน้องลิง ลิงไอที่มันมีสามธาตุอ่ะอยู่
อ๋ออ่านั่นแหละกูนึกออกแล้ว
เออเออนั่นแหละ นั่นแหละ แล้วนี้คือมืด
อุ้ย
อ่า อาจจะเป็นดาร์กไลก็เป็นได้นะครับ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ขอดูข้างๆก่อน เฮ้ย ไม่แน่ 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 มีสองชั้น
เอ๊ะ
เฮ้ย ดาร์กไลว่ะ ฉันว่าใช่ ฉันว่าใช่
คัตเตอร์ไหม
แม่งเออเฮ้ย เดาเดาไว้ก่อน เดาไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่มีธาตุมืดตัวอื่น แต่มันกวน มันมีการกวนด้วยนะ ชุดเก่าๆอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ที่ขึ้นต้นเป็นมืด แต่ว่าข้างในมันไม่ใช่มืดก็มีนะ
ใช่
น้องๆอย่าไปคิดว่าแบบเปิดมาเป็นมืดแล้วมันจะเป็นมืดเลยอะไรอย่างนี้นะ
ถูก
เออ
นี่
ธาตุพืช
ตัวอะไรวะ
สลูทเหรอ
เออ มันมีสลูทด้วยเหรอ
ใช่มันมีสลูทมันมีสลูทฉันดูใน full list แล้วมันมีสลูท
สลูทด้วยเหรอวะ
ใช่ อันนี้ฉันได้นี่มา เฮ้ย
เฮ้ย ลูกค้า
ลูคา
ค่ะ
ลูคาป่ะ มีสองชั้นไหม
เอ
เฮ้ อาจจะใช่ อาจจะใช่ รู้สึกดีกับการ
เปิดอันนี้ <chuckles> เปล่า
ลุ้นอย่างนี้ว่ะ รู้สึก รู้สึกดีกว่าการเปิด เอ่อ starter deck อีก เอ้ย รู้สึกดีกว่าการเปิดบล็อกอีก
นั่นน่ะดิบล็อก
มีความรู้สึกว่า เอ้ย ยังไงเราก็ ยังไงเราก็คุ้มนะครับ นี่ห้าแบบแล้ว ไม่ซ้ำเลยนะครับ
นั่นน่ะ
เปิดมาป้าบก็ให้น้องหมูนะครับ น้องหมูเป็นใครอ่ะ
ซุยคุณเหรอ
ไม่มีธาตุน้ำ ปู
โอ้ ใช่โอ้นี่นี่นี่หนามากเลยหนามากเลยแก
ปู หนาไหมก็หนาไหมก็ไหนไหนก็ดู
นี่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 หนามากเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยเนี่ยเป็นเส้นเลยน้องๆใช่แล้วปูแน่ๆ
หนามาก
ปู
ไม่ฮะ
ใครอยู่วะเนี่ย อ๋อ ปิกาจูไง
ปิกาจูโวโทรส
แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดี
เฮ้ยแต่มันหนามากอีกแล้วนะ
ไม่ มันไม่มีหนามาก ไอ้มึงมั่วแล้ว
<laughs>
โอ้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วหนามาก
แต่ทั้งหมดมี สิบสอง แบบนะครับ ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบ แบบนะครับ ยังไม่ซ้ำ เอ้ย เราเปิดมาแล้ว แปด กล่องนะครับ ยังไม่ซ้ำเลยนะครับ
นั่นน่ะ
ซ้ำตรงนี้เยอะๆก็ได้นะ เนี่ย ตรง ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ได้
<chuckles>
<laughs> ตรงนี้ก็มีอีเทอร์นะครับ ผมก็อยากได้ที่ขุดเหมืองเหมือนกันนะครับ ซ้ำเยอะๆก็ได้นะ
ปุ๊บ เฮ้ย
อ้าว
ฮะ
ชิปหายแล้ว
ยามิการาสึว่ะ
อะไรนี่ใครอ่ะ
อ้าว ไม่รู้ว่ะ อ้าว เชี่ยแล้ว ใครวะ ไม่
อ๋อ โมรุเปโกะ
โอ้
อ้าว หรือว่านี้โมรุเปโกะ
เฮ้ย
แต่อันนี้หนานะ
เออ
อันนี้หนาไหม
หนาไหม
เฮ้ย นี่เส้นเดียว เนี่ยเส้นเดียว อันนี้โมรุเปโกะแน่เลย
เอ๊ะ เฮ้เฮ้
เอ้ย เอ้ย โมรุเปโกะ แต่โมรุเปโกะก็ดีนะ มันจะต้องมาพร้อมแมรี่นะครับ แมรี่ใหม่
ไอ้นี่ใหม่
นะครับแมรี่ใหม่ใส่ใจกว่าเดิมนะครับ
เอ๊ะ ใส่ใจด้วย
ใส่ใจกว่าเดิม
อ้าว เราไม่ได้เอาตุ๊กตามาวาง แต่ว่าอย่าเลย
เอ้ยไม่เป็นไร
เพราะว่า
อันนี้มันใช้พื้นที่เยอะ
เอออุ้ยหมูอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยหมู โอ้โห แม่งได้ปูสองตัว
โอ้
ขอเป็นสองตัวนี้
เป็นสองอันนะ
และและเดี๋ยว อากอนกูไปไหน
เออ เหล็กอะ
เหล็กอะเหล็กเหล็กเหล็ก เอ้า
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย สมมุติว่าถูกนะ สมมุติว่าถูก ตอนนี้เราได้ลูคาริโอสอง
เออ
ปูสอง
อ๋อ
ทักไลหนึ่ง แต่ไม่มีเหล็ก
เออ เออ
บ้าบอ
อ่ะ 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 เอาอันใหญ่มาเลย
อ่ะ มาอีก มาอีกอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดกันทีเดียว
เปิดกันทีเดียว เดี๋ยวเราค่อยมานั่งแกะนะครับ ทุกอย่างนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้ อุ้ยน้องมันออกนอก นอกเฟรมไปนิด แต่เป็นว่า อ่ะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ในเฟรมก่อนแล้วกันนะ เพื่อให้น้องๆรู้
ใช่
เอ๊ะ จริงๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็
อ่ะฟ้า ลุยไปเลย ลุยไปเลย ลุยไปก่อนเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องมาวางให้น้องๆดูอยู่ดีนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์นะครับว่า ยี่สิบ กล่องนะครับ มันคุ้มค่าที่จะเปิดจริงหรือไม่นะครับ แต่ดูที่แน่ๆนะ คุ้มค่าเลยกูมีกล่องใส่ของไปอีกนาน
บูเบอร์
บูเบอร์นะครับ
มาอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ นอก นอกจากธาตุไฟบูเบอร์มี อ๋อ มันก็มีน้องลิงกับเอนเต้ใช่ไหม
ใช่ มันมีเอนเต้
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราได้น้องลิงหรือว่าเราน้องเราได้เอนเต้อยู่
ใช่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 
อ่ะเอาฟาไป อ่ะ
อ่า
ใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าเราได้น้องลิงหรือได้เอนเต้นะครับ
ถูก
แต่ตอนนี้เรายังขาดอีกสองตัวนะ เราก็ไม่รู้ว่าอีกสองตัวคืออะไรนะครับ
ใช่
มาแล้วตอนนี้นะครับ ปั๊บเขาให้
โอ้ยามีการละสื่อว่ะ
ซ้ำอีกแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ครบสิบสองแบบเลยนะครับ สิบสองแบบนั้นมีอยู่จริง
เออ บูเบอร์
บูเบอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงก็ขยันเปิดบูเบอร์เนาะ เฮ้ยแต่กล่องแรกเราได้ไปห้าอันเลยนะ โหดมากเลยอะ
นั่นน่ะ
ถ้าสมมุติว่าตรงนะ ตรงห้าคู่นี่คือแบบ
ตรง ไงโวโทรอสว่ะ
เอ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันเริ่มสูงแล้ว อ่ะ ฉันขอไว้ข้างหลังแล้วกันนะ
เออ ใช่ใช่ตรงข้างหลัง นี่นี่คัตเตอร์
เออ นี่เรายังขาดอีกหลายแบบเลยเนี่ย เพิ่งจะได้มาแปดเนี่ยขาดอีกสี่แบบเลยนะ
นั่นน่ะสิ
คือแล้วเหล็กเนี่ยมีสองตัวด้วยนะฟา
เหล็กมีสองตัวมีตัวอะไร
ก็มีซามาเซนต้าอีกตัวหนึ่ง
โอ้
คือนี่คือเหล็กยังไม่มาเลยน้อง น้องๆครับ เหล็กยังไม่มา
ไง
ฟับ
รอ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 ไงฟรับอุ้ย
อืม เฮ้ย อ่า
อุ้ยอุ้ย
ดาร์กไลแน่ๆ คิดไว้ก่อน
อี
สองดาร์กไล
แน่ สองดักไลว่ะ
สองดาร์กไล สองลูคาริโอ ถือว่าน่าจะคุ้มนะ
นั่นน่ะสิ เปิดให้ชื่นใจ
เปิดให้ชื่นใจนะครับ พับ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  สลูทสามตัว
อันนี้ไม่ชื่นนะ
<laughs> อันนี้ อันนี้ไม่น่าใช่เรื่องดี สลูท
แต่ถ้าแบบตัวนี้เป็นเอนเต้สามตัวนี้ก็
อ่าได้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 
ได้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 กูให้อภัย
กลัวเป็นลิงลิงลิง
<laughs> อันนั้นไม่ให้อภัย
แม่งแม่งเอ้ย
เน่อ้าวเหี้ยแล้ว
อ้าวซ้ำอีกแล้ว มึงก็หลุดโฟกัสไปไกลนะ
กูกูหลุดไปไกลทุกทีเลย เฮ้ย แม่งเหลือกล่องสุดท้ายแล้ว
เอา เอาจริงๆเนี่ย ทำไมมันมีแค่แปดแบบเหรอ ได้ข่าวว่ามีสิบสองตัวนับแล้วนะ
นั่นนะ นับแล้วด้วย
นับแล้วว่ามีสิบสองตัว
นั่นน่ะสิเปล่าเขาบอกว่านับแล้วมีสิบสองตัว
อุ้ย
อุ้ยลูกค้าว่ะ
สามว่ะ ลูคาสามว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาว่ะ
ฉันตัดไม่ขาดอะเมื่อกี้
ลูคาสูงอ่ะ ลูคาสูงนะ ฉันไว้นู่นนะ ลูคาสูง
นี่เอาไว้ลุ้น
ฉันว่าน่าจะใช่ อันนี้ดาร์กไลนะครับ แน่ๆ
นี่ของฉัน
อันนี้ปูนะครับ
ของสุดท้าย เฮ้ย
นี่ไง
ไฟเยอร์ เอาละ
นั่น หนึ่งในมาตีฮอตยังกับไฟเยอร์ อ่ะ หมดแล้ว
เอาเอาสูงก่อน
อ่ะ เอาสูงๆก่อน
เดี๋ยวฉันจะเปิดอันนี้
สลูท
สลูทสลูท
<laughs> ดูซิว่าจะได้ใช่สลูทจริงๆไหม
ขอ
ธาตุพืชนะครับ สลูท
เปิดออกมาเป็น
แล้วแต่ธาตุพืชมันมีสลูทแค่ตัวเดียวเลยนะ
นั่นน่ะดิ
เออ เพราะกูว่าสลูทแหละ ไม่น่า ไม่น่าพ้นอ่ะ
อืมกู
เอาจริงๆน่าเศร้าใจไปก่อนเลยว่าเป็นสลูท
เนี่ย อย่างงี้ก่อน
ชัดแล้ว ชัดเลย
มึงอย่าเพิ่งชาร์จดิ
มัน โอ้โห มันตอบยากมากเลยอ่ะ มัน มันน่า
แบบเผื่อข้างในแบบเป็นเหล็ก
โอ้โห
หวังเยอะ
เอาตรงไหนคิดเนี่ยชนะปกติเหล็กนี่ชนะพืชด้วยนะคือต้านมีต้านพืชสามสิบเลยนะ
แล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย
ทำไมฉีก
ทำไมมัน มันเหลือ
มึงฉีกอะไรของมึงเนี้ยก็ฉีกให้มันขาดไปเลย
กูไม่กี
เอา
อ่ะอ่ะ มาดูกันดีกว่า
ก็มาดูกันว่ามันเป็นตัวอะไร
เนี่ยเห็นป่ะมีเหล็กด้วย
เฮ้ยมันมีเหล็กด้วย
เห็นป่ะ เนี่ย
ไหนอะ
ซามาเซนต้าเห็นป่ะ
เฮ้ย ซามาเซนต้าว่ะ
อ่ะอาจจะเป็นซามาเซนต้าสามตัว
ไม่มันเป็นแล้วก็หน้าปกมันเป็นมันก็ต้องเป็นดิ
ก็ใช่ไงเป็นซามาเซนต้าสาม
ทำไมแกแกดูแล้วมันดูเหมือนจะคนเรียงไม่เป็นเลยวะ
<laughs>
ก็ดูเนี่ยค่อยๆเนี่ยไล่เนี่ยดูหน้าจอสิ
เออ
อ้าวมี quick อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
มีทั้ง quick มีทั้ง hyper มีทั้งเมทัลโซเซอร์อุ้ยจี้แบบใหม่นะครับ
มีทั้ง hyper เมทัล ที่สวยจัง
อืมเป็นจี้แบบใหม่แล้ว
อุ้ย
อืมซามาเซนต้าแล้วก็มี อ้าวไอ้นี่ก็อยู่ในบล็อกนี่ใส่มาในนี้เลยเหรอ
อ้าว อ้าว ดีนี่
อ่าแล้วกูจะเปิดบล็อกอุ้ยน้องแมว
อุ้ย
น้องแมวจั่วทิ้งหนึ่งจั่วสองอ่าได้หนึ่งคู่นะครับ อุ้ยมีปลาหมึกว่ะ
มีไมกะ
มีกะใหม่นะครับแล้วก็จี้มืดนะครับสับเปลี่ยนนะครับดึงอุ้ยเลเวลด้วย
อ่า ได้แก๊งเยลมาด้วย
กองเชียร์ของแก๊งเยลเลือกโปเกมอนและการ์ด support ยกเว้นกองเชียร์ของแก๊งเยลล้มได้สูงสุดสามใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราให้ฝั่งข้ามดูแล้วเอาสับเข้า deck อ๋อ ก็เป็นของที่เหนือกว่าเขาเรียกนะเหนือกว่าสมุดบันทึกเพื่อนหนึ่งใบแต่ว่าใช้ได้
เนี่ย โอ้โห
turn เชิญ turn ละครั้งนะครับเพราะว่าเป็นไอ้นี่
ใช่
จุนนะครับจั่วการ์ดสามใบ
อุ้ย
หุ้ยให้คุณลุงด้วย
อุ้ย เราไม่ต้องใช้ป้างอ้าว
เอาให้แมรี่ด้วยอุ้ยแล้วก็ให้แมรี่ใหม่
งอ
ว้าวเจ๋งเจ๋งเจ๋งแต่แต่เราจะไม่เปิดดูทุกอันนะเอาเป็นว่าเราแค่รู้เฉยๆว่า
อ่ะ
อันนี้มันเป็นซามาเซนต้าแล้วกันนะ
นะแกะๆเลยอันเนี้ย ลุ้นนี่ <laughs> ยิ้วเหนียว
คืออันนี้นะครับบูเบอร์นะครับถ้าออกมาเป็นเขาเรียกนะ
เป็นลิง
ออกมาเป็นลิงเราก็จะเหี่ยวๆหน่อยเพราะเราจะได้สามตัวเลยนะครับ
<laughs>
ถ้าออกมาเป็นเอนเต้ก็ถือว่าครบ deck เลยเพราะว่าผมจะใช้สามตัวอยู่แล้วถ้าใครเล่น deck เอนเต้ก็คงจะใช้ประมาณสามตัวอยู่แล้วนะ
เนาะ
เออคงไม่ใช้เยอะกว่าสามตัวนะครับ เพราะว่ามันก็มีความแบบติดจี้แล้วก็
ใช่
ติดจี้จากอันนี้อะไรนะแมกมา
อืม
อืมแล้วก็
แล้วก็เลือดลดนิดหน่อย
เออแล้วก็เลื่อนรถนิดหน่อยแล้วก็ติดจากตัวมัน
อืม เนี่ย อารมณ์เดียวกับฉันเมื่อกี้
นะครับ
อืมนี่
เรามาดูจากด้านหน้านะครับ บูเบอร์นะครับน้องเสือสิงโต
ไฟ
ทั้งหลายตะคงตะขาบ Quick Ball Hyper โอ้มันให้ Quick Ball Hyper ทุกอันเลยว่ะ
เฮ้ย ด
แสดงว่ากล่องนี้แม่งต้องดีมากอุ้ยจี้ไฟสวยว่ะ
ี อู
โหถ้าเอาอันนี้ไปทำฟอยล์นะ
้ มันต้องสวยมากแน่ๆเลย
เออมันต้องสวยมากแน่ๆและและ
เละ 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 เละ
มีรูปเอนเต้ไหม
ไม่มี
แล้วจะลุ้นไงอันนี้เอนเต้ปะ
เละ
เฮ้ยโอ้
โอ้ เละ
เอ็น เย้ มึงเป็นเอนเต้ กูดีใจเลยได้เอนเต้สามตัว
เอ็นเต้สามตัว
เฮ้ย นี่นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่
อ้าวมึงอีกแล้วเหรอโอ้
มีของใหม่เขาเรียกบิ๊กคอ มันเป็นท่า อ่า ท่าโจมตีนะ ท่าแรก เลือกการ์ดโปเกมอนและการ์ด support อย่างละหนึ่งใบจากในสำรับฝ่ายเราให้ฝั่งข้ามดูนะครับ แล้วก็สับกับเข้า
แบบ
แล้วก็สับกับสับสำรับการ์ด
มึงอีกแล้วเหรอมึงเป็น support
ใช่ มันกลายเป็นนก support ประจำรุ่นไปละ อ่ะ
เออ
โหจี้จิตก็สวย โอ้ย ถังน้ำดื่มสะอาด ซุปเปอร์บอล สับเปลี่ยน ซานะให้ทุกกล่องเลย จุนก็ให้ทุกกล่อง
อ้าวมี
งานวิจัยก็ให้ทุกกล่อง
ปกติจุนไม่ค่อยมีนะ
อุ้ย คำสั่งบอสไม่ฟอย
ว้าว
ว้าว
ว้าเป็นอาอาคากิด้วย
เป็นอาคากิแล้วนะครับ ถือว่าดี
ขโมยแกะแม่ง
อ่ะ ขโมยแกะไป
เนี่ย
อ่ะ อันนี้ไลโคนะครับ
ไลโค กูลุ้น
ถ้าเป็นปิกาจูก็จะเป็นปิกาจูสามตัว
ไอ้เฮียหน้าแห้งอีก
เนี่ยเนี่ยฉันจะพยายามแกะก่อนแล้วกัน ฉันจะพยายามใช้มือก่อน ถ้านาย
อ่ะ
ฉันว่ามันน่าจะดี เฮ้ย แต่ถ้าอันนี้มันเป็นไอ้นี่จริงนะฟ้า อันเนี้ยมันเป็น แต่ฉันว่าใช่อ่ะ ของฉันน่ะ น่าจะเป็นไอ้นี่แหละ เพราะฉันไม่เห็นหมัดตัวอื่นเลย หรือมันยังไม่มา
เออ
<laughs> หรือว่ามันจะหลอกแบบตัวนู้น
<laughs> มึงยัง ไอ้เหี้ยเห็นไหมกูบอกแล้วมันอาจจะเป็นเหล็ก
นี่นี่อ่ะฉันเปิดหมัดก่อนนี้
เออแกเกิดเลย
เกแกะช้าจัง
โอ้ยฉัน เออ
ควิกบอล ไฮเปอร์ นี่ไงล่ะอีเทอร์กล้าหาญ
อู้
อีเทอร์กล้าหาญนะครับ เปิดการ์ด top deck หนึ่งใบของฝ่ายเรานะครับ จากนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นพลังงานหมัดนะครับ ติดที่โปเกมอนบน bench ฝ่ายเรา
อืม
นะครับ คำว่าติดโปเกมอนบน bench เลยนะ ติดตัวอะไรก็ได้ ถ้าไม่ใช่พลังงานหมัดเนี่ย ให้ฝั่งข้ามดูว่าเป็นใบอะไร แล้วก็เอาขึ้นมือ ถือว่าดีมากๆนะใบเนี้ย
อืม
ก็คือเราต้องใช้สี่ใบเช่นกัน และตอนเนี้ยเราเปิดได้สามใบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ต้องเป็นลูคาริโอแน่นอนนะครับ
<chuckles>
วอฮอฮอฮอเท่จัด และจริงๆแล้วอ่ะ เราใช้ลูคาแค่สามตัวด้วยนะ
โอ้
เออ ใช้แค่สามคู่ แต่ว่าดันต้องใช้อีเทอร์สี่ใบไง
โอ
มันก็เลย้ต้องเปิดให้ได้อีกตัวหนึ่ง
แป้ว
ส่วนข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ อุ้ยมีน้ำผึ้ง
โอ้โหมีน้ำผึ้งว่ะ
โอ้ อันนี้นะครับ
มีจุน
จุนงานวิจัย อู้ คำสั่งบอสอีกแล้ว ออกง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะแกเอาไปเลื่อนไปเลื่อนโกบ้างฉันคิด
อ่า เอาอันนี้เอานี้เอานี้ อันนี้ไปแกะ
เอานี้ไม่
แกะดาร์กไลเอาดาร์กไลไปแกะ ฉันว่าดาร์กไลแน่นอน
อืม
อันนี้นะครับ เริ่มจากโวทารอนแล้วข้างในเป็นคูวากานอนนะครับ ไล่มาเป็นโฮโฮ นี่ไงเห็นไหมเนี่ย ฉันบอกแล้วมันมีโฮโฮ
โอ้เหรอ
ที่มันนั่งสมาธิอยู่ฉันจำได้
อืม
ควิกบอลนะครับ ไฮเปอร์ อุ้ยมีเชือกด้วย
มีเชือกด้วย
มีเชือกอีกแล้ว แสดงว่าอุปกรณ์ครบๆเลยนะครับ สายฟ้า สายฟ้า สายฟ้า
กูลุ้นด้วยอีกคน
โอ้โห
โอ้โหกูเห็นหางไม่ใช่แล้ว
ชัดแล้ว อีนี่ปิกาจูนี่แสดงว่าเราเราได้ปิกาจูสามอ่ะ
แปลว่า เล็ก
เฮ้ย นี่นี่นี่ได้ได้เลพดัสนะครับ
โอ้ยอย่างน้อยก็มีเลพาดัส
เอาว่ะ เอาว่ะ
แต่กูเศร้าตรงมีปิกาจูสามตัวนี่
งานวิจัยสองใบแมรี่ และความทนงของถนนตรงของแมรี่
อ่ะเอาไปเปิด
อ่ะ เอาไปตัดต่อ
อีนี่อีลิง
แต่ฉันว่าอันเนี้ยใช่เนี่ยโอ้โห ชัดแล้ว
ชัดแล้วมึงดูของข้างในก่อนดีกว่า
ดูข้างในนะครับปลาปีปลาปักเป้านะครับ นี่ Quick Hyper และ
มัน
Dark Patch
อ้า แต่คำถามคืออีปลาปักเป้ามันชื่ออะไรวะ
ปลาปักเป้ามันชื่อฮาริเซน แล้วก็ฮาริเชนป่ะถ้าฉันจำไม่ผิด
อ๋อ เหรอ
อันนี้ฮาริเซนแล้วก็ฮาริมอ๋อฮาริมัน
อ๋อฮาริมาเนาะนี่นี่นี่
อ่านี่ได้ Dark Patch แล้วนะครับ
อธิบายให้น้องๆฟังหน่อย
เลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานมืดหนึ่งใบนะครับจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรานะครับติดให้โปเกมอนมืดที่อยู่บน bench นะครับ
แค่ฟังดูแล้วมันก็ดูฉลาด
มันก็คือความสามารถเดียวกับเมทัลซอเซอร์แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นธาตุมืดนะครับเพราะนั้นเราก็เพิ่งมานะครับของใหม่นะครับนี่ซึ่งมันก็จะออกมาเป็นดาร์กไล
แต่ว่าเป็นธาตุมืด ดาร์กเล ย
เย
ให้เราชื่นใจว่ะ
่ ให้เราชื่นใจ
อ่ะคุณ
แล้วก็อันนี้นะครับข้างหลังนะครับน้ำผึ้งสับเปลี่ยนเลเวลนะอุ้ยมีเลเวลอุ้ยโอ้โหมันให้ชิโรนะสองใบเลยว่ะ
โอ้โห
แล้วกูจะเปิด
หาอะไรมั้ย
แล้วกูจะเปิดไอ้นั่นทำไมวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แล้วกูจะเปิดบล็อกทำไม
นี่นี่นี่
มีครบๆเลยอันนี้
ลิงแน่นอน
ลิงแน่นอนอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าน้องริงนะครับ น้องริงให้อะไร Quick Ball Hyper อุ้ย
หู
โอ้แต่ไม่ให้น้ำตกนะครับ
ให้แอ่งน้ำไอ้นั่นมาเลยเหรอ
ใช่นี่น้องลิง
นี่ไง ไหนมันชื่ออะไร
บาโอกี
บาโอกี้
ท่าแรกนะครับหากโจมตียี่สิบนะครับติดใบเดียวหากต้องการเลือกการ์ดพลังงานสูงสุดได้สองใบจากบนมือฝ่ายเราติดที่โปเกมอนฝ่ายเราตามใจชอบเฮ้ยเก่งว่ะ
โอ
มันเป็นตั้วเร่งติดจี้ได้ด้วยว่ะเอาจี้บนมือมาติด แล้วก็ท่าสามนะครับใส่ไอ้ท่าสองใส่สามจี้ตีเก้าสิบ
เออ อีดีๆงอกท่าสามเฉย
damage จะเพิ่มตามจำนวนพลังงานที่ติดอยู่บนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามใบละสามสิบยิ่งฝั่งตรงข้ามติดเยอะนะครับก็ยิ่งมันก็ยิ่งตีแรงมากขึ้นสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามติด สามใบอ่ะเป็นอาเซอุสถูกว่ามีสามลูกก็มันจะตีเก้าสิบบวกเก้าสิบก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดก็ถือว่าดีนะโอเคถือว่า
อืม หน้าตาแกดูไม่เก่งเลย
ดูไม่เก่งแต่ดูใช้ได้ว่ะ
<chuckles>
ดูดูน่าเล่นกว่าไอ้อะไรนะ
อืม
วิลิซิออนเมื่อกี้เยอะเลย เลเวลบอลนะครับ
มึงอย่าไปพูดถึงวิลิชิออนมันเลย
แมรี่โอ้โหแมรี่แมรี่แมรี่เลยครับ
อู้อ่ะ
แต่เป็นแมรี่ใหม่ดีกว่า
เนี่ยไลโคที่แท้ทรู
เฮ้ยไลโคได้ตัวเดียวเองเหรอวะเนี่ย
โอ้โห
แม่งพอเปิดมารูดมาอ้าวไม่ใช่ไลโคอะไรเงี้ย
ไอ้เฮียเป็นแบบ
ช็อก
ตัวตัวอะไรก็ไม่รู้
โคลิงนะครับโคลิงอ่ะ นี่ควิกนะครับหึ แย่แล้ว
ไอ้เชี่ยทำไมมันมีถังน้ำเต็มเปี่ยม
ควิก Hyper แล้วถังน้ำคืออะไร
เอาถังน้ำมาให้ทำไม
และยูริ ฮะ ฮะ หรือไม่ใช่สายฟ้าเหรอ ก็สายฟ้านี่ มึงอย่าเปลี่ยนตัวนะอ๋อโอเค
อ๋อ
มึงยังเป็นไลโค
<chuckles>
โอเค
แล้วมึงให้ถังน้ำมาทำไมเนี่ย
โอเคแล้วมึงให้ถังน้ำมาทำไม อ่ะแล้วมึงให้ถังน้ำมาแต่ไม่มีจี้น้ำเนี่ยนะเฮ้ยแต่ยังบล็อกนี้เขายังแจกอันนี้อยู่เลยอะแคชแฮมเมอร์นะครับเดี๋ยวนี้ก็
ไหนล่ะข้าง เปล่าเปล่ามันเป็นความสงสัยของกูเฉยๆว่าเอามาติดอะไรวะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวนะ
มึงเลื่อนใหม่ดิ
กูเลื่อนใหม่สิ
เอามาติดอะไรอ่ะ
มึงเอาถังน้ำมาทำไมเนี่ย และใน deck มึงไม่มี Energy น้ำอ่ะ
คือยูริกูไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่
ไอเชี่ยนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ make sense สัสๆเลยนะ เพราะว่าทั้ง deck ไม่มีอะไรที่เป็น
น้ำเลย
น้ำเลย
อะไรวะ
นะครับ แต่ว่าได้คำสั่งบอสนะครับ อันนี้ถือว่า
อ้าว กูงงอ่ะ
กูกูงงด้วย
อ่ะ
ดอนคาราสึกูว่าใช่แล้วอันเนี้ย
เอา เนี่ยยามิการาสึตอนเนี้ยเป็นไอ้นี่แน่นอน
เป็นนี่ควิก
เออ
ควิก
ฮะแล้วแมรี่อยู่ข้างหน้า
ไฮ นี่ไง เพราะว่า deck นี้ชัดเจนมากเลยนะ
เออ
ว่าต้องให้ความทะนงตนของแมรี่
เออ
เพราะงั้นเล่นไม่ได้นะครับ นี่เลยมันคือมอรุเปโกะนะครับ
อุ้ยน่ารัก
มันบอกว่าใส่สองจี้นะครับ งับแล้วหนีนะครับ ตีสามสิบแล้วก็หนีลง bench แล้วก็อีกท่าหนึ่งใช้สามจี้ตีร้อยยี่สิบนะครับ แล้วถ้า turn นี้เราใช้ความทะนงตนของแมรี่
อืม
ท่านี้จะตีแรงขึ้นอีกร้อยยี่เป็นสองร้อยสี่สิบ
โง
และไอ้ค่วามทะนงเนี่ยของแมรี่เนี่ยเราตั้งแต่เมื่อกี้เราก็ไม่ได้อธิบายนะครับ ความทะนงของแมรี่เนี่ยเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบในตำแหน่งทิ้งการ์ดของเรา ติดที่โปเกมอนบน bench ได้
อืม
ก็คือมันก็เหมือนไอ้ Dark Patch เมื่อกี้ที่เราคุยกันแหละ แต่ว่าเป็นไอ้นี่นะครับ
มึงยังไม่อ่านที่ใบจุนเลยช่างแม่ง
จุนช่างแม่งเหอะจั่วสามอุ้ยนี่นี่นี่ได้น้องไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ
<laughs> น้องเลพาดัสอีกแล้ววะ
เออ น่าจะครบสี่คู่นะ รอบนี้น่าจะโอเค เลเวลนะครับ แล้วก็กองเชียร์
เออ เออ
ซานะจุนงานวิจัย แล้วก็ความทะนงโอ้โห
อู้
ถ้าเราจัดสมมุติว่าเราจัดเขาเรียกนะ starter five นะครับ
อืม
กล่องนี้คือโคตรดี
ดีมาก
เพราะว่าแม่งมีแมรี่ให้สามใบ
เมลี่เยอะมาก
แม่งพร้อมจะเล่นสุดๆแล้วนะครับ และสุดท้ายอีปูแน่ๆ
อ่ะ
คราวนี้น่ะ
เนี่ย เนี่ยถ้ามึงใส่ถังน้ำมากูจะไม่สงสัยเลยแต่ว่าเมื่อกี้มึงใส่ถังน้ำมาทำไมวะ
ใช่ทำ หมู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 เห็บ อุ้ยฟิจิโอไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่บล็อก
อุ๊ย ไป เดี๋ยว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 เมื่อกี้มีพจมะร่างนี้แล้วร่างโตมึงอะ
นี่ไง เดี๋ยวเขาคงใส่มา เอาไม่มีว่ะ
เอ้า
ฟิจิโอนะครับ ไม่ได้เจอกันตั้งแต่บล็อกอะไรนะ สายน้ำแห่งนภานะครับ
อืม
ควิก ไฮเปอร์โหให้เมลอนมา
โอ้ไม่ธรรมดานอนน่ะ
ให้เมลอน โคตรดี ของดีจัดๆนะครับ แต่ว่าเป็นปู
ปู
คิง คิง อ๋อ คิงเกเลอร์ และก็คิง ฮะ คิง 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 อะไรวะเนี่ย คิงเกอร์ คิงเกอร์ คิงเก คิงเก คิงเกลอเหรอ
อืมฮะ
ทำไมมันอ่านว่าคิงเกลอวะ หรือว่าอ่านว่าคิงเกอร์ คิงเกอร์
มันอาจจะคิงเกลอร์นะ
เออ คิงเกอร์ V แล้วก็คิงเกอร์ V Max เหรอ
ทำไมมันชื่อเหมือนกันวะ
ก็ต้องชื่อเหมือนกันดิมันตัวเดียวกัน
อ๋อเออใช่ถูกถูก
เออ แล้วก็ อ่า ไล่มาเรื่อยๆนะ
แล้วทำไมมันมีไฟด้วยวะ
เลเวล
เด็กเนี้ย
กองเชียร์
เออ
แก๊งเยล ซานะ จุน งานวิจัย แมรี่โอ้โห
เอลี่ โอ้โห
ถือว่าดี ถือว่าดีมากๆเลย
แล้วทำไมทีเด็กอย่างเงี้ยไม่แจกไอ้นี่วะถังน้ำน่ะ
เออทำไมไม่ถังน้ำวะเออถังน้ำจะอยู่ใน
แล้วถังน้ำมาอยู่
deck นี้ทำไมวะเนี่ย
นี่
แต่ว่า อ่ะ เราต้องเข้าใจก่อนนะ อ่ะ สมมุติว่า อ่า เราเขาเรียกอะไรนะ วิธีการเปิด starter นะครับ มันจะมีสองช่วง ช่วงแรกคือช่วงนี้นะครับ นี่ นี่คือช่วง fix นะครับ สมมุติว่าเป็น Fire เนี่ย เราจะต้องได้ก้อนนี้เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเปิดกล่องไหนก็แล้วแต่
ต้องได้ก้อนนี้
ต้องได้ก้อนนี้นะครับ ส่วนไอ้ข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เอามาประกบนะครับ คือมันจะเป็น deck อะไรก็ได้นะครับ อืม ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ มันอาจจะต้องหวังดวงนิดนึงอันเนี้ย ไอเอนเต้เรา
ไลโค
เอ้ยไลโคเราเนี่ยมันจะต้องอาจจะต้องหวังดวงนิดนึงนะครับก็คือต้องได้ข้างหน้าเป็นสายฟ้าแล้วก็ข้างหลังเป็นน้ำเท่านั้นนะครับถึงจะใช้ถังน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้มันไม่มาคู่กันนะครับประมาณนี้
มันเป็น โรคประหลาดอยู่หนึ่ง <chuckles> หนึ่งกอง
เออซึ่งวันนี้เท่าที่ดูมาทั้งหมดเรายังขาดอะไรวะ
อืม
เดี๋ยวนะเรายังขาดเอ่อสลูท
อ่าใช่
โหดีใจมากเลยอะที่ไม่มีสลูท
เห็นไหมกูบอกแล้วไม่มีสรุปมีแต่ <laughs> ซาบาเทน
มี โอเคมีสวาเลนต้าอ่ะเราไม่มีสลูท
อ่ะ
แล้วเราไม่มีใครอีกวะ
อืม
นึกไม่ออกเอาจริงๆตอนนี้นึกไม่ออกจริงๆแล้วมันมีสิบสองแบบเคยนับไว้
อารอนก็ไม่ได้
อ่าอารอนอ่าอารอนไม่ได้เลยนะครับเปิดสองเปิดสองเท่าไหร่นะ
อืม
เปิดยี่สิบกล่องเนี่ยได้อ่าลูคาริโอสามนะครับดาร์กไลสองปูสองนะครับก็รวมไปเท่าไหร่วะสามสี่ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยวนะ starter deck เนี่ยมีพลังจิตไหม
เออพลังจิตไม่มีเลย
ไม่เห็น
พลังจิตตัวอะไรวะ
ทำไมรู้สึกไม่คุ้นเลย
แต่จริงมันน่าจะมีนะพลังจิตนะแต่ว่านึกไม่ออกเหมือนกันว่าตัวอะไร
อืม
นะครับแต่เดี๋ยวค่อยไปดูข้อมูลก็ได้เพราะว่าตอนนี้ในเว็บของโปเกมอนประเทศไทยอ่ะลงไว้แล้วนะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราสองคนก็ลากันตรงนี้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับวันนี้พวกเราสองคนลากันตรงนี้เลย
อืม
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ